สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้หมอแจนจะมาอัปเดตพลังงาน Energy นะคะ ในหัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ นะเรามาดูซิใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คลิปนี้มีพลังดึงดูดถึงคุณ เป็นพลังงานแบบ timeless ไม่จำกัดระยะเวลา ไม่ว่าคุณจะมาชมรับชมช่วงวันเวลาไหนก็ได้ ขอบคุณทุกๆการติดตามกดไลค์กดกด subscribe ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คนคนนี้มีลักษณะแบบไหน มีราศีมิถุนขึ้นมานะคะ ราศีกรกฎขึ้นมา อาจจะเป็นคนรักของคุณนั่นแหละ ที่มีระยะทางระยะห่าง อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนรักของคุณกำลัง คิดถึงคุณอยู่ ราศีกรกฎกับราศีมิถุนนะคะ ที่โดดเด่น มีระยะทางนะคะ มีระยะห่าง หรือจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ หรือมีเครื่องแบบ <coughs> นะคะ ราศีพฤษภ นะคะ คนคนนี้กำลังเหงา รอคอยการเดินทางจากคุณ พลังงานของ คนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด มีคนนับหน้าถือตา และเป็นคนที่มีเสน่ห์ ตอนนี้คนคนนี้ของคุณนะคะ ทำไมถึงนึกถึงคุณก็คือเขากำลังเหงา รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกลังเลใจในความรักความสัมพันธ์ เขาไม่แน่ใจในตัวคุณ และก็ไม่แน่ใจ ว่าจะได้พบกันอีกไหมนะ รอคอยการเดินทาง เขารู้สึก รอคอยการเดินทางของคุณว่าเมื่อไหร่จะได้พบหน้ากัน นะ คนคนนี้มีอิทธิพล ถ้าราศีไหนขึ้นมาหมอก็จะบอกนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ได้ ราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีพฤษภ หรือคนของคุณก็ได้เช่นกัน คือตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน เขารู้สึกเหงากำลังรอคอย เขากำลังคิดถึงการเดินทางของคุณ หรือการเดินทางของตัวเขาเองก็ได้ ด้วยความรับผิดชอบหน้าที่ของเขาเอง เขาก็เลย รู้สึกว่านะคะกำลังมุ่งมั่นที่จะรีบทำงานให้เสร็จ จะได้เดินทางมาหาคุณ หรือรอคอยการเดินทางจากคุณก็ได้เช่นกัน ความสัมพันธ์ที่มันเป็นระยะทางและความสัมพันธ์ที่กำลังประคับประคอง เขารู้สึกอยากเจอคุณมากๆเลย นะ คนที่คุณเคยส่งเพลงรักให้กัน มีความรักความโรแมนติก และเขาก็เลยกำลังรอคอยว่าถ้าพบเจอคุณ มีการส่งเพลงรักให้กันด้วย คนคนนี้มีอารมณ์ energy แบบนี้ รอคอยความรักความสัมพันธ์ที่จะค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆนะ มีรากฐานที่มั่นคงแล้วก็มุ่งโฟกัสความสำเร็จไปข้างหน้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาง่ายๆนะคะ และก็เขาจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้ใหญ่นะไม่ค่อยแสดงออกความรักความรู้สึกถึงแม้เขาจะรักคุณมากหรือคิดถึงคุณมาก ก็จะแอบเก็บซ่อนไว้ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครเห็นว่าตอนนี้ เขากำลังเหงา นะ รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้ง ไม่มีใครเติมเต็มความรู้สึกที่เขาแอบปิดบังซ่อนเร้น อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ คุณรู้อยู่สองคนว่าคุณรักกัน แล้วก็คนอื่นห้ามรู้ มีการ มี มีเคยเล่นกีตาร์ให้กันฟัง ส่งเพลงให้กันฟัง หรือเคยฟังเพลงด้วยกัน หรือมี energy พลังงานที่อยู่ในพลังงานที่โรแมนติกด้วยกัน นะคะ คนคนนี้นะ อยาก อยากส่งความรัก มาให้คุณ แล้วก็ยังมีความมั่นคง รอคอยที่จะมาเจอคุณ หรือรอคอยที่จะให้คุณไปเจอเขา เขาอยากบอกว่าคิดถึงรัก นะ อยากเจอหน้า มี energy แบบไหนอีกนะคะ คนคนนี้ เขากำลังคิดรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ เขาอยากให้ เขาเป็นคนที่มั่นคงอะนะคะ มั่นคงหนักแน่นในพลังงานการงานการเงินหรืออาชีพของเขาเอง คิดว่าคุณและเขาจะมีอนาคตร่วมกันไปในอนาคต คนคนนี้ที่คิดถึงคุณนะคะ เป็นแฟนคุณ เป็นคนรัก เป็นคนที่อยู่ในใจคุณ มีระยะทางต่างชาติต่างประเทศก็ได้ ไม่มีใครสามารถมาเติมเต็ม ในความรักความรู้สึกที่มันจะมีความมั่นคงไปในอนาคตนะคะ แสดงว่าใครที่คิดถึงคุณก็น่าจะเป็นคนรักของคุณนั่นแหละ ที่ไม่ได้เจอกันนะคะ รอคอยที่จะเดินทาง อาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกร คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ทหารตำรวจ แล้วก็คนที่มีเสน่ห์มากๆได้ด้วยนะ แบบคนของประชาชน คุณยังคงในความรู้สึกของเขานะคะ ที่คนคนนี้คิดถึงคุณนะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขา และเขาก็มั่นคงสำหรับคุณ ในความอดทนรอคอย ในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาอดทนรอคอยคุณมากๆเลยนะ คือคิดถึงคุณมากๆนะ ตอนนี้อยากจะเจอตัว อยากจะเจอหน้า เขาจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่ามันมีระยะทางหรือระยะห่าง หรือเขารู้สึกเหงาเวลาที่ ไม่มีคุณ เขายังคงเชื่อมั่นนะคะว่า เราจะได้พบ เราจะได้กลับมาพบเจอกันนะ Energy นะคะ น่าจะประมาณนี้ ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ เดี๋ยวมาดูซิว่าข้อความรักจากเขาถึงคุณ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งนะคะ เขาเป็นคนที่มีดูน่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ และก็มีเสน่ห์มากๆ มีคนนับหน้าถือตา อาจจะเป็นทหารตำรวจ วิศวกรคนในเครื่องแบบ แล้วก็ไม่สามารถแสดงออกความรักความรู้สึก ที่เราสองคนรักกันให้คนอื่นรู้คนอื่นเห็นนะคะ รู้กันอยู่สองคน คุณสองคนรู้กันว่ารักกัน มาดูซิข้อความรักที่เขาอยากจะบอกคุณคือสิ่งใดคืออะไร ความรักคนคนนี้ที่ส่งพลังงานมาถึงคุณนะคะ คุณต้องใช้ความอดทนมากเลยในการคบหาดูใจกับคนคนนี้ ในการรักคนคนนี้หรือเขากำลังบอกว่าเขาก็ต้องใช้ความอดทนมากๆในการทำงาน แล้วก็ยังรู้สึกรักและคิดถึงและนึกถึง เป็นการรอคอยที่จะได้พบเจอกันนะคะ ความรักคนที่คุณเข้ามาดูวันนี้ คนของคุณนะเพื่อนๆ น่าจะเป็นแฟนคุณแหละ คนรักคุณแหละนะ มาดูซิ ฉันทำเหมือนไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้แทบฆ่าฉันเลยนะ คุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่เคย ไม่เคยมีใครมีมาก่อน เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณ หัวใจฉันก็เต้นแรง ฉันหวังว่าชีวิตจะมีปุ่มย้อนเวลา ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้จะต้องทำอย่างไรนะ พลังงานอันนี้ตรงกับ energy ของ ของไพ่ทาโร่นะ เขารู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา เมื่อไม่ได้มาหาคุณ เมื่อไม่ได้เจอหน้าคุณนะคะ มันยังมีการคิดวนเวียนนะคะ ความรู้สึกของเขาและของคุณเนี่ย ถ่ายทอดถ่ายเท คือเป็นความรักที่ ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้มันแบบช่วงสถานการณ์เป็นการที่แบบว่าเราไม่สาม- ไม่สามารถรีบเร่งหรือรีบร้อนได้นะคะ แต่ความรู้สึกของเขาที่ส่งมาถึงคุณนี่ ก็คือมี มีความมุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้ได้ประสบความสำเร็จแหละในอนาคตนะ มาดูต่อซิข้อความ การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ คุณคือฝันที่เป็นจริงเลยนะ ฉันไม่มีความสุขเลย เขาไม่มีความสุขเลยเมื่อไม่เจอคุณ คุณสอนฉันมากมายเรื่องความรักนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแล take care เอาอกเอาใจหรือแสดงออกความรักความรู้สึกให้เขา แต่เขาอาจจะคุณรู้สึกเหมือนว่าดูนิ่งๆเฉยๆนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับงานหรืออะไรของเขาก็ได้เช่นกัน ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่นะ บางคนก็อาจจะเป็นรอคอยที่จะมาเจอกัน คุยกัน แชทกัน แต่ยังไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ มาดูซิตัวคุณอยากบอกอะไรคนคนนี้บ้างคนรักของคุณนะคะ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้คุณอยากบอกอะไรเขา แต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง ฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วนะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณอยากบอกเขา คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี โอ้ คุณบอกว่าเขาเป็นรักเดียวที่ฉันที่คุณมีเลยนะ โปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันโดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉันนะ คุณบอกเขาแบบนี้ ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวังนะ อีกห้าใบสิ คุณอยากบอกว่า ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าเฝ้าหวัง ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น คุณบอกว่าฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟังนะ คุณบอกเขาแบบนี้ ทุกครั้งที่ฉันพบคุณ ฉันก็ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ วันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณอย่างไรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ที่คุณมาชมคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ